กาลครั้งหนึ่งในดินแดนที่ดอกไม้แข่งกันบาน แข่งกันสวย แข่งกันสูง มีดอกไม้ต้นเล็กต้นหนึ่งไม่มีชื่อ ไม่มีกลิ่น และไม่เหมือนใคร เธอเป็นใครน่ะ ดอกกุหลาบถามด้วยรอยยิ้มดูแคลน ไม่มีใครอยากมองเธอหรอก ดอกทิวลิปหัวเราะ แม้กระทั่งผีเสื้อยังไม่บินมาใกล้เลย ดอกไม้ดอกนั้นจึงเงียบ แต่ก็ยังคงปริบาน บานในแบบของตัวเอง บานช้าๆ เงียบๆ ทุกเช้าเธอหันรับแสงแดด ทุกคืนเธอหลับในเสียงลมพัดเบา วันหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งเดินหลงทางในทุ่งดอกไม้ เธอร้องไห้ รู้สึกว่าเธอไม่เหมือนใคร ไม่เก่ง ไม่สวย ไม่โดดเด่น เธอล้มลงตรงหน้าดอกไม้ เธอหยุดร้อง และจ้องมองนิ่งนาน ทำไมเธอยังยิ้มได้ ทั้งที่ไม่มีใครเห็น ดอกไม้ไม่ได้พูด แต่มันยังคงบาน บานอย่างมั่นคง อ่อนโยน และจู่ๆ เด็กหญิงก็คิดได้ว่า เธอสวยมากเลยนะ ตอนฉันมองลึกลงไป ดอกไม้ยิ้มเบาๆ วันนั้นเด็กหญิงไม่ได้กลับออกจากทุ่งดอกไม้พร้อมน้ำตา แต่เธอกลับพร้อมหัวใจใหม่ หัวใจที่เริ่มรักตัวเองในแบบที่เธอเป็นจริงๆ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า โลกอาจไม่ได้บอกว่าคุณมีคุณค่า แต่จิตวิญญาณของคุณรู้อยู่แล้ว จงใช้ความรู้สึกนั้นเป็นเสียงเบาๆ ที่พาคุณกลับบ้านในหัวใจตัวเอง